เรายืนบนดิยืนบนดิ ไปยืนบนดิ เป็นไง เท่มากเลยไอ้ชูสองนิ้วด้วย ดูแสบเรา โอ้โห มา เอาทีเดียว โอ้โหดูบรรยากาศข้างใน เขารออะไรกัน สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวจะพาเที่ยวงานวันเด็กไปเลยเดินดูนี่วันนี้วันเด็กมีอะไรบ้าง ไปเดินสิ ไปเดินนำเลย ดูบรรยากาศงานวันเด็กเมืองพัทยาโอ้โหคนเยอะมากเลย แสบเดินไปเลยนำหน้าไปเลยครับ หนึ่งปีมีครั้งเดียว <laughs> วันนี้เมืองพัทยาก็ปิดถนนเลยนะ เรามาดูบรรยากาศวันนี้แต่เราถ่ายมากไม่ได้นะตรงไหนที่มีเสียงเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์นะ เดี๋ยวมันจะโดนเด้งออกได้ดูบรรยากาศงานวันเด็กเรา แซบ ครับ อะไร ไปดูสิอ๋อเขาให้จับของขวัญแสบ ไปเดินนี่ดูบับเบิ้ลบีแสบนี่ไง เห็นป่ะบับเบิ้ลบีอ่ะ โอ้ดูบรรยากาศนี่ดูมีบับบี้ถ่ายรูปบับบี้หน่อยเร็ว ชูสองนิ้วแสบแสบชูสองนิ้วแล้วเร็ว เย้ วันนี้มาแบบรีบเร่งด่วน <laughs> เรายืนบนดิยืนบนดิ ไปยืนบนดิ เป็นไง เท่มากเลยไอ้ชูสองนิ้วด้วย เป็นไงเฟี้ยวอ่ะเฮ้ยไป ไหนเดินไปดูงี้เรานี่เดินดูท้ายเนี่ยเห็นเปล่า ใช่มีรถบับเบิ้ลบีด้วยของชอบเอ้ยอย่าไปขึ้นรถพี่เขานะ ดูมีบับเบิ้ลบีนะครับ ใช่เนี่ยของแสบชอบปะล่ะบับเบิ้ลบี เป็นไงเป็นไงเป็นไง แสบไปงี้แล้วไปงี้ไปงี้ ไปเดินไปตรงสุดเลย อย่าไปเล่นดูเดินไปดูข้างในก่อนสิ
ขออนุญาตต่อแถวนะขออนุญาตต่อแถว
โอ้คนเยอะมากเลยวันนี้
ต่อแถวนะ
หน้าศาลาว่าการอำเภอเมืองพัทยา
เป็นการส่งอีกหนึ่งรางวัลนะครับ
ดูบรรยากาศ
ขออนุญาตต่อแถวเนาะ
หน้าเมืองนะ
ต่อแถวด้านนี้นะครับ
เราจะถ่ายบรรยากาศเร็วๆไปเรื่อยๆนะ แซบรอพ่อด้วยนะเดี๋ยวหลงนะ โอ้คนเยอะคนเยอะคนเยอะ <laughs> หลบหลีกผู้คนก่อน โอ้ดูบรรยากาศข้างใน จะมีที่อยู่ไหมเนี่ย ดูบรรยากาศครับงานวันเด็ก เมืองพัทยาเรา แซบแล้วคุณปลาด้วย แสบนี่แสบดูนี่เห็นป่ะ เคยเห็นกระเช้าป่ะหนูเห็นป่ะเขาขึ้นไปข้างบนเห็นป่ะ อู้ หนูมีสไปเดอร์แมนด้วยแสบ เห็นสไปเดอร์แมนป่ะ เออแต่ว่า มันเข้าไปข้างในไม่ได้ไงดูเดี๋ยวคนมันเยอะมากเลย เออ แสบเดินนี้เดินมานี้เดินซ้าย โอ้รถแน่นเลยคนแน่นเลย คนแน่นเลย ไปเดินไปเดินไปเดินไป โอ้ฝั่งโน้นก็โลตัสพัทยาเหนือนะจ๊ะน้องๆ โอ้โหดูคนเยอะมากไหมแสบดูดิ แสบต้องเดินมาแสบต้องดูพ่อนะเดี๋ยวหลงนะจะบอกให้ นี่ไปงี้ไปงี้ลง ไปงี้ลง โอ้โหคนเยอะมากเลยเมืองพัทยา ไอ้แสบทำมายิ้มเลย ยิ้มเลยแล้ว ไม่สนใจแล้วนะครับแสบ โอ้นี่ขนาด7-8 โมงแล้วเนี่ยคนเยอะมากเลย ไปงี้มางี้มางี้จะไปไหนมางี้ ไปทางนี้ไปทางนี้ นี่แสบ ทำไมอ่ะ อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะอุปกรณ์ อะไรโอ้โหบรรยากาศวันเด็กปีนี้คึกครื้น เพราะว่าปีที่แล้วก็อาจจะจัดไม่เต็มที่เท่าไหร่ไง ปีนี้เมืองพัทยาเขาก็จัดแบบเต็มที่เลย เออไปดูทุกคน
หมายเลข3หมายเลข3หมายเลข1นะคะเป็นกระปุกออมสินนะคะ
โอ้นี่ขนาด8 โมงเช้าเนี่ยคนเยอะมากเลย
น้องๆรักการออมนะคะ
แต่
โอเคชื่อคุณอะไรคะ
รอด้วยรอด้วยนี่โบตีเขาเตรียมตัวจะเล่นแล้วที่8 โมงนะ
อยากได้อะไรคะน้องตัวเล็กอยากได้อะไรคะ โอเคมา
โอ้ยไม่ได้แสบแสบแสบนี่อุ้ย นี่เขาต้องต่อคิวนี่เห็นเปล่าเขาเล่นเขาต้องต่อคิวนี่เห็นป่ะ
รัดข้อมือ
นี่เขาต้องต่อคิวเนี่ย
ให้น้องๆไปลงทะเบียน ด้านหน้า
เห็นเปล่าเขาต้องต่อคิวเขาเตะให้เข้าโกงต้องต่อคิวถ้าแต่อยากเล่นต้องต่อคิวเขา เราจะไปแย่งเขาเล่นไม่ได้ ดูดิเต็มเลยคน
น้องไม่มีสายรัดข้อมือไม่มีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลใหญ่นะคะ
โอ้โห ไปหมดแล้วไปกูดีกว่า นั่นไงเราจะเดินเข้าไปมันไม่มีอะไรแล้วตรงนั้นอ่ะหรือจะเดินไปตรงนู้น ไปงี้ดีกว่าปะ มันต้องต่อแถวเล่นนะเวลาจะเล่นเห็นป่ะแต่ต้องต่อแถวเงี้ยอยากเตะปะล่ะ อยากเตะปะล่ะ เตะต่อแถว เนี่ยต้องต่อแถว ได้ต่อแถวตรงเนี้ยเราต้องต่อแถวนะครับต่อพี่คนนี้เขา เราดูดิเวลาจะเตะแต่จะเตะได้อย่าไป <laughs> ต่อพี่เขา ต่อพี่เขา
Check 1 2 check 1.
อาจารย์ถือมือสู้ตายเตะเข้าวะไป ต่อแล้วต่อแถวต่อแถว ต่อแถวต่อแถวไว้ วงดนตรีบรรเลงละ ไปเร็ว เอาแล้วเตะเลย ดูแสบเรา โอ้โห มา เอาทีเดียว เอาให้ดีเดียว ลูกเดียวเอาให้ลูกเดียวให้ลูกเดียวไม่ได้แล้วให้ลูกเดียว ไป เอาไปเอา ขอบคุณครับด้วย ครับได้แล้วหนึ่งอย่าง ไป โอ้พ่อแม่ผู้ปกครองมาเยอะมากนะเพราะวันนี้วันเด็ก เอาดิ เอาเลย เอาเต้นดิ เอาเต้นหน่อยดิ เอาเต้นหน่อยดิ
ชื่อน้องอะไรคะ น้องอะไรนะคะ น้องข้าวตัง
โอ้บรรยากาศนะ
อ๋อน้องข้าวตังนะคะ
คนก็อาจจะเยอะๆหน่อย
หมายเลข2นะคะขอให้ได้หมายเลข2นะคะหมายเลข
คนเยอะมากเล่นป่ะ
หมายเลข2โอ้
มันต้องต่อแถวมันต้องต่อแถวถ้าจะเล่นอ่ะ
ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะมา ชื่อน้องอะไรคะ น้องไมโลชอบหมายเลขอะไรคะ
ไป คนมันเยอะอ่ะมันต้องต่อแถวเขาเห็นป่ะ
หมายเลข 1โอเคค่ะ
เนี่ย ถ้าแสบจะเล่นอะไรแสบมันต้องต่อแถวคนมันเยอะเห็นป่ะ
นะคะ
ไป
หมายเลข
โอ้บรรยากาศคนเยอะมากนะเพราะว่าวันนี้ก็ นี่ขนาด8 โมงเช้าเนี่ยแสบปะทำไมคนเยอะจังวะ โอ้นี่เรามาแต่วันนะเนี่ย โอ้โห ดูบรรยากาศคน ไปเข้าไปข้างในมาแต่ข้างในมันเข้ายากมากเลยอ่ะ เนี่ยดูดิคนมันเยอะมากเลยข้างในไปงี้ปะ ไปงี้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  โอ้โห นี่ ครับ อยากไปดับกระเพลิง น่าแสบดูคนข้างในเลยเห็นปะ เยอะมากเลยดูเด็กเขาต่อแถวอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ ไปเดินในไปข้างใน เนี่ยแสบอยากไปอะไรนักดับเพลิงเหรอ โอ้โหคนรอข้างในเยอะมากเลย แซบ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 
ดินสอไม่เปลี่ยนใจเอาดินสอ
โอ้โหดูบรรยากาศข้างใน เขารออะไรกัน ดูดิแต่มันเข้าไปข้างในเมืองไงวะ เห็นไหม คนเยอะมากเลย ไปอุ้ยโทษครับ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  ถ้าแสบหลงแสบทำไงวะเนี่ยแสบกลับบ้านเองถูกป่ะ ไป ไป เอ้าเราก็ต้องเดินไงถ้าเราไม่เดินก็ติด การจราจรติดขัด อุ้ย ดูข้างในเลยแต่โอ้โหคนเยอะมากเลย
เยอะยิ่งกว่านี้อีกนะ
แสบออกไปงี้ไปออกไปซ้าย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  ซ้าย ไปเดินไปงี้เดินไป เดินไปงี้เดินไปงี้เดินไปงี้ตรงไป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 โอ้โหคนเยอะมากเลยว่ะ
น้องๆครับน้องๆครับ
เดินไป
น้องๆ 150 คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ขยับมาหาพี่ข้างหน้าหน่อยครับมาที่นี่เลยขยับมาเลยครับ
เออคนมันเยอะมากเลยใช่ไหม
ขยับเข้ามาครับตามกันเข้ามาเลยตามแถวตัวเองนะ
ดูเห็นป่ะ แต่ดูบรรยากาศคนข้างในดิดูดิเนี่ย แต่เข้าไปข้างในแต่มันเข้าไม่ได้อะ ไม่รู้มันทำไมเข้าไม่ได้ดูคนตรงนู้นดิ เนี่ยดูดิ เนี่ยห้ามไป
โอ้ยมีคนได้จักรยานด้วยอ่ะ
ไป ไปเดินเดินเดิน
โอ้ยโชคดีมากเลยอ่ะ
ใช่ก็เขาทุกคนต้องเข้าแถวไงถ้าแต่ไม่เข้าแถวเขาก็ไม่แจกของขวัญให้ไง เดี๋ยว นั่งพักก่อน ไหนแซมบอกท่านผู้ชมเด้บอกว่าโอ้คนเยอะมากนะครับเร็ว ไหนบอกท่านผู้ชมเด้ เร็วพูดก่อนเร็ว
คนเยอะมากเลย
โอ้คนเยอะมากเลยได้ไหนแสบได้แล้วมั่งดูดิได้มาอย่างเดียว
เป็นแถวนะครับ
ไปเดี๋ยวพาไปได้ของขวัญอีกไป
จริงๆคือตรงนี้เราให้น้องขยับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาของขวัญวันเด็กอีกใช่ไหมไป ดูบับเบิ้ลบีดิโอ้โหแถบ ใช่คนเยอะมากเลยดูบรรยากาศคนนี้เนี่ย ใช่ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับยังสวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนมาได้ไง
เฮ้ยอันนั้นมันโรงเรียนเดียวกัน
โรงเรียนเดียวกันเหรอ
เขาสวดมนต์ที่พัก
ไป เฮ้ย let's go เป็นไงคนเยอะมากเลยไหม เดี๋ยวไม่ได้มีอีกหลายที่นะเขามีจัดงานวันเด็กทั่วเมืองพัทยาเลยเดี๋ยวเราก็ไปที่ในห้างก็จะมีแจกของเล่นอีก ฮะ กินน้ำเหรอได้เลยเดี๋ยวพ่อพาไปหาซื้อกันนะ ใช่ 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 ฮะ ก็อย่าไปนี่สิ ใช่ บอกเพื่อนหน่อยดิเป็นไง
เพื่อนครับอย่าลืมมาเที่ยววันเด็กนะครับแต่เผื่อจะได้เหมือนเราครับ
เอ้ยบอกบ๊ายบาย
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแสบด้วยนะครับ บ๊ายบายบอกเพื่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ